วันนี้นะคะหนูนามาพร้อมกับ Toyota Veloz 7 ที่นั่งบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่ามากๆนะคะ ออกใหม่ป้ายแดงนะคะเกือบ 800,000 นะลูกค้านะแต่วันนี้นะคะ ถูกลงไปเกือบ 200,000 กว่าบาทนะคะราคาเหลือเพียงแค่ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Toyota Veloz ปี 2022.23 เลขไมล์เพียงแค่ 64,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.5 นะคะ smart นั่นเองเนาะคุ้มค่าต่อราคาเนี่ยสำหรับครอบครัวที่ต้องการ 7 ที่นั่งฟีเจอร์แบบครบๆค่ะลูกค้าค่ะระบบความปลอดภัยแบบทันสมัย และที่สำคัญนะคะเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแบบแน่นเอียดนะคะแน่นเอียดจริงๆนะคะมาเรามาดูอุปกรณ์ภายนอกของเขาเนี่ยว่ามีอะไรกันมาบ้างนะคันนี้หนูนาบอกได้เลยว่าเป็นรถ 7 ที่นั่งที่สะดวกสบายสวยกระทัดรัดนะคะไฟหน้าของเขาเนี่ยมาพร้อมกับไฟหน้า LED นะคะระบบไฟหน้าอัตโนมัติเนาะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกหน้านะคะสปอยเลอร์หลังกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขนาดล้อของเขาเนี่ยมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 16นะคะ195 60 R16 นั่นเองนะคะมาพร้อมกับ ยางอะไหล่ชุดเดียวกันเนาะพวงมาลัยของเขาเนี่ยคันนี้พวงมาลัยของเขามาพร้อมกับ EPS หุ้มหนัง สามารถปรับทิศทางได้ 4 ทิศเลยนะลูกค้านะคะและที่สำคัญนะคะระบบความปลอดภัยอย่างที่บอกแน่นเอียด กล้องท้ายเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะถุงลมนิรภัยนะคะขนาด 6 ตำแหน่งเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้นะคะสวยงามมากๆ และที่สำคัญนะคะคุ้มค่าแน่นอนนะ มิติรถของเขาความยาวของเขาเนี่ย 4,475 มิลลิเมตรนะคะความกว้าง 1,750 มิลลิเมตรนะคะด้านในของเขาบอกได้เลยว่าดูหรูหราดู luxury สุดๆ ไปเลยค่ะลูกค้าคะพวงมาลัยมาแบบ EPS หุ้มหนัง และที่สำคัญปรับทิศทางนะคะได้ถึง 4 ทิศทางกันเลยทีเดียวนะคะเบาะหนังของเขามาพร้อมกับหนังสังเคราะห์นะคะบวกผ้าผสมกันนะลูกค้านะเบาะคนขับนะคะ สามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะคะจอของเขามาพร้อมกับจอสัมผัสขนาดใหญ่ขนาด 8 นิ้วกันเลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญคันนี้สามารถรองรับ Apple CarPlay นะคะแล้วก็ Android Auto ได้นะคะระบบเบรกมือนะคะเป็นระบบเบรกมือแบบไฟฟ้านะคะ Auto Brake Hold นะคะและก็ระบบ Smart Entry นะคะและที่สำคัญคันนี้ใช้กุญแจแบบ Push Start นะคะ Push Start สามารถกดแล้วก็ Start ได้เลยบอกได้เลยว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะบอกได้เลยว่า ค่อนข้างที่ทันสมัยมากๆค่ะลูกค้า เพราะว่ามีสายชาร์จแบบ wireless มาให้นะคะสามารถชาร์จ USB นะคะหน้าหลังนะช่องไฟเต็มๆเลยขนาด 12 โวลต์นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆความสูงของเจ้าคันนี้นะคะความสูงของเขา 1,700 มิลลิเมตรระยะฐานล้อของเขา 2,750 มิลลิเมตรนะคะระยะต่ำสุดจากพื้น 205 มิลลิเมตรความจุถังน้ำมันนะคะ43 ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะบอกได้เลยว่า ที่สุดของที่สุดนะ อย่างที่บอกนะถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งนะคะ ห้องโดยสารนะคะบอกได้เลยว่ากว้างขวางมากๆ สามารถนั่งได้ถึง 7 คนกันเลยทีเดียวนะคะสามารถปรับพับเบาะได้นะคะ สามารถปรับพับเบาะได้เนาะนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าขับ 2 คนนะคะ หรือต้องใส่สัมภาระค่อนข้างที่จะเยอะปรับเบาะสามารถแบบปรับได้แบบเรียบเลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถเก็บของได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สวยงามไหมหนูนะบอกได้เลยนะสวยมากๆนะคะไฟท้ายของเขาแบบ หรูหรา luxury สุดๆไปเลยนะคะราคาต่ำกว่าป้ายแดงเกือบ 300,000 ลูกค้าขาและที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นจุกๆกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเรามาแจ้งกันท้ายคลิปนะว่าเรามีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็น มองจากด้านหลังเนาะ นะคะ กว้างมากนะคันนี้กว้างมากเนี่ยอยากให้ลูกค้าได้ลองมาสัมผัสกันดูนะคะ เป็นรถ7ที่นั่งนะคะที่อเนกประสงค์สุดๆไปเลยนะคะ พับบเบาะเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ สวยงามมากๆนะ รถคันนี้หนูนารับประกันนะคะไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไม่ก็ไม่นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปไม่สบายใจนะคะ สามารถเอาเข้าศูนย์ตรวจสอบเช็คสภาพได้เลยนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์คนะคะเต็มทุกจุดนะลูกค้านะนะคะไม่มีชนจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไม่ได้เลยนะคะ ไม่มีนะไม่มีนะคะ ถ้าลูกค้าไม่สบายใจนะคะ สามารถเอาเข้าศูนย์ตรวจสอบเช็คสภาพได้เลย ยินดีนะคะ ยินดีนะ รถคันนี้เป็นรถปี 2023 นะคะหนูนาก็จะเอาเข้าศูนย์ตรวจสอบเช็คสภาพให้ลูกค้าอยู่แล้วเนาะก็คือเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์อยู่แล้วนะคะ ราคาต่ำกว่าป้ายแดงนะคะ 300,000 กว่าบาทคุ้มไม่คุ้มลองพิจารณาดูนะลูกค้านะและที่สำคัญเครดิตดีอาชีพชัดเจนออกรถเพียงแค่ 10 บาทนะคะและที่สำคัญตอนนี้เรามีโปรโมชั่น 17 ปีนะคะสามเหลี่ยมออโต้นะคะรถสูงสุดไปเลย 117,000 บาทค่ะลูกค้าขาหรือเลือกรับดอกเบี้ยนะคะ 1.79 หรือถ้าเกิดใครไม่เอาดอกเบี้ย 1.79 นะคะก็จะเป็นในส่วนของคูปองน้ำมันนะคะได้สูงสุด 117,000 บาทกันเลยทีเดียว และยังไม่พอเนี่ยสำหรับคนผู้แนะนำนะคะสำหรับคนที่บอกต่อนะคะสำหรับใครที่มาดูคลิปไม่ได้สนใจรถไม่เป็นไรบอกต่อให้หนูนานิดนึงนะคะหนูนาให้ค่าแนะนำสูงสุดไปเลย 17,000 บาทค่ะลูกค้าค่ะและที่สำคัญนะวันที่ 29 เรามีนัดกันนะคะวันที่ 29 กรกฎาคมก็คือวันอังคารนั่นเองนะคะรถแรกแจกจริงนะคะครั้งยิ่งใหญ่คืนกำไรสู่สังคมนะคะ ฉลองครบรอบ 17 ปีสามเหลี่ยมออโต้เนี่ยเรามีรถแจก 1 คันค่ะลูกค้าคะสามารถเข้ามาร่วมงานนะคะได้ที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้เนี่ยวันเดียวเท่านั้นนะย้ำนะคะลูกค้าวันเดียวเท่านั้นนะมีรถแจก 1 คัน และบูธอาหารนะคะบูธอาหารนะ บูธอาหารนะคะจากเซลล์สาวนะคะสวยหล่อของสามเหลี่ยมออโต้นั่นเองนะคะอย่าลืมนะของรางวัลอีก 17 รายการนะคะ สำหรับใครนะคะที่สะดวกหรือสนใจรถนะคะหรืออยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมนะคะก็สามารถแอดบ้านเขียวหนูนามาได้เลยที่แอด53ตัวและก็ B1 ตัว ชื่อ account ว่าหนูนารถสวยถูกใจหรือสำหรับใครที่อยากโทรสอบถาม 0877704246 ขอบคุณและสวัสดีค่ะ